สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กันที่สนามแข่งรถนะครับผมกระท่อมเจ้าเงาะชลบุรีนะครับ เอาเลยว่างานนี้ จัดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม งานนี้เน้นแข่งอย่างเดียวครับ ผมจะเดินพาเดินดูรถรอบๆงานก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูรถข้างสนามนะครับผม ฮีโน่ซีรีส์700นะครับ หล่อแบบว่า เรียบๆนะครับผม แต่ว่าทรงนี้ดูดีสุดๆครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้ากันนะครับ สแกนเนียครับ เนี่ยครับผมกระบะชลบุรีนะครับผมมองรู้เลยนะครับผม ของโคนตรงโค้งๆอย่างนี้นะครับกระบะน้ำเงิน เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เอาตรงเลยครับผม ชอบมากนะครับผมสีรถคันนี้ ฮีโน่วิคเตอร์นะครับ 3V4 สีสวยลงตัวนะครับผมแต่งแบบเรียบๆนะครับ โอ้ช่างเคนะครับผมสองคันนี้ สายยุ่นนะครับ นี่น่าจะรถพี่ลมนะครับผมพี่ลมที่ดังอยู่ใน TikTok นะครับ สายยุ่นตัวจริงครับผมคันนี้ ผมได้พาเดินไปดูรถข้างในกันบ้างนะครับผม ต่อนะผมข้างในครับ เหมือนเราได้ยินสายบันเทิงนะครับ ทีมงานไล่วสันต์รุ่งเรืองนะครับผมเสียกุ้งนะครับ ลงแข่งแน่นอนครับวันนี้ ซีรีส์7แล้วนะครับผมช่างวุฒิไวลิ่งรีแมป สวยงามนะครับผมสีสันสดใส เดินถ่ายข้างในบ้างนะครับผมที่เดินผ่านพี่ๆเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าให้ถ่ายข้างในบ้างครับผมถ่ายข้างนอก สนามค่อนข้างจะพื้นที่แคบนิดนึงนะครับ รถจึงต้องมาจอดอยู่ข้างหลังแท็กค่อนข้างเยอะนะครับ นู่นนะครับผม บรรยากาศในแท็กแล้วนะครับเริ่มแข่งแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะวิ่งแบ็กเก็ตก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรอบๆเสร็จเดี๋ยวพาเดินไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้รถของทีมงานเมทีสายทองนะครับ700แดงนะครับ นี่นะครับ รถที่ลงแข่งนะครับ เหมือนว่าเขาจะบังคับถอดบังฝุ่นหน้าออกหมดนะครับ บางคนบอก เอ้ยพี่ รถแต่งขนาดนี้ไม่มีบังฝุ่นหน้าได้ไงครับผม ช่วงลงสนามเหมือนว่าเขาจะบังคับถอดนะครับพี่ เขาเลยถอดกันออก ครับ มาถึงสุดหล่อแล้วนะผม แท็กซี่นะครับ โคตรอลังการนะผม กันชนตียื่นทั้งสองคันนะครับ โอ้โห รถชัยพัฒน์มาอยู่นี่ ผมก็ว่าอยู่เห็นเขาขี่เข้ามาเขาไปไหนกันนะครับมาแอบอยู่นี่ แอบอยู่ท้ายเลยนะครับ นี่ทีมรถเกี่ยวบางน้ำเปรี้ยวนะครับ บ้านเดียวกับผมนะครับผมฉะเชิงเทรา ชุดสปอตไลท์ชุดใหญ่นะครับผม คันนี้ก็เตรียมมาแข่งนะครับผม รถ พวกกันนี่นะครับ มาจากบางน้ำเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ รถชัยพัฒน์นะครับผม น่าจะเพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ คันสุดท้าย สองคันสุดท้ายนะครับ ไหนดูความเงานะครับผม สีสันสดใสนะครับผม อู่สหกิจนะครับ ยุคนี้ 36 ออกศูนย์มานี่จะเป็นหน้าจิก้าแทบเกือบหมดแล้วนะครับผม โอ้ อันนี้แก้ม จิก้าแท้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะแก้มเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แก้ม 36 นะครับ ข้อมูลก็ผมก็ไม่ค่อยแน่นนะครับ เรื่องพวกอะไหล่รถ บอกไปก็กลัว จะผิดพลาด หล่อทุกคันนะครับ ไปครับ ผมเดินย้อนมาข้างในแล้วนะครับผม โอ้ช่างโยนะครับผม โชคดานัย นี่ครับ คู่กันเลยนะครับผม โอ้ช่างโยนะครับ นี่ก็อู่ช่างโยนะครับผม207นะครับ โคตรแรงเลยนะครับบอกให้ว่า เดี๋ยวถ่ายคลิปในสนามให้ชมกันนะครับตอนท้าย ตอนแข่ง นพเก้าสายทองครับ ชลบุรีต้องทรงนี้นะครับผม ครับทีมงานกำลังจูนรถกันเลยนะครับผม บอกเลยว่าเต็มที่กันทุกคนครับงานนี้ หกล้อกำลังหวดกันแล้วนะครับผมในสนาม คนค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้ พอสนามนี่ถ้าจะไปถ่ายรูปนี่ต้องเบียดเข้าไปเลยนะครับแทบไม่มีมุมไม่ถ่าย ผมมากับ รถชุดนี้นะครับผมเสี่ยแม็กนะครับพี่โจนะครับ โจพี่อาร์ตนะครับผมพามา นี่ครับป้าย King of Truck 3 คันนะครับ คันนี้ ชอบจอดร้านคาราโอเกะนะครับอันนี้ เปอร์เฟียขาวนะครับ นี่นะครับ รถของช่างม่อนนะครับผม ผมติดตามเฟซพี่เขาอยู่นะครับเหมือนจะพี่เขาจะเป็นเจ้าของโชว์รูมรถแมคโคร ยี่ห้อเขาเรียกอะไรดูสันหรือเปล่าผมเรียกไม่ถูกนะเป็นเครื่องแบบเครื่องจักรกลหนักครับพวกแมคโครอะไรพวกเนี้ย เหมือนรถเหมืองอะไรพวกนั้นครับแมคโครใหญ่อะผมติดตามเพจพี่เขาอยู่ จำได้ว่าเจอในงานรอบที่แล้วที่ สนามพระราม2นะครับสนามเทพนคร บอกเลยว่า ยอมรับเลยครับรถพี่เขาสีสวยจริงครับสีส้ม หัวไม่ลายนะครับไปลายที่กระบะ อันนี้นะพี่เขาน่าจะเพิ่งวิ่งงานมานะครับ ท่อออกสองข้างแบบนี้นะครับผม มาตรฐาน36นะครับ
ไอโจกับยอเขาขาขึ้นด้วย ยังทำไมอ่ะ ใคร
รถแม่ประนอมนะครับผมรถจากแปดริ้วนะครับ
พี่นั่งตรง barrier นะครับถ้าพี่ไม่เอาขาขึ้นผมก็ไม่แข่งขันต่อนะครับ
บ้านเดียวกัน
พี่ลองคิดดูว่า
ช่างหนุ่ยดีเซลนะครับผม
ถ้าเกิดรถนะครับ คันข้างขา เข้า barrier เราจะมีประชากรไทย
ไม่แน่ใจว่าเขามาเร็วหรือปั๊มสายนะครับคันนี้
คนนะพี่ อ้าว ยังไม่เอาขาขึ้นอีกยัง
พัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับผมโอ้ ชุดใหญ่ครับ
ขอบคุณมาก เป็นคนเดียวเลยนะเนี่ยเป็นห่วงไม่ได้ดูไม่
เดี๋ยวพาไปดูแชมป์สนามที่แล้วนะครับที่เทพนครนะครับ แม่ประนอมเหมือนกันนะครับ
สักครู่เดียวครับ
ช่างหนุ่ยดีเซล
ไม้หนุ่ยดีเซล เตี่ยมุกมอเจริญดี
นะครับ สำมิดแบบว่าขาวจั๊วนะครับกระบะ มีเอ็กบาร์นะครับผมคำท้าย ไปฮะสองข้างนะครับ โคตรหล่อนะครับผมคันนี้
ใช่ก็ถึงบอกว่าใครที่ใส่บางคนให้พับให้หมดเลย และรถแข่งใส่บางคนใหญ่เราบ้านรถ
นี่นะครับ เขาบอกให้พับให้หมดเลยนะครับผมรถแข่ง นี่นะครับแล้วก็พี่เขาก็จะพับแบบนี้นะครับถ้าไม่อยากถอดนะครับ นี่ครับผมว่าที่แชมป์สนามที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูสนามนี้ครับผมว่าพี่เขาจะเอาแชมป์อีกไหมนะครับ เดี๋ยวรอชมกัน น่าจะช่วงเย็นๆค่ำๆนี่แหละครับเขาจะแข่งกัน
หนู หนีกลับมาเร็วป่ะ
เขาฝนก็
ไม่ไปเลยอ่ะ
ครึ้มๆมานะผมแต่ยังไม่ตก
ผู้จัดการแบงค์เพจรถสวยนครปฐมครับ ผูกขานิดนึงครับมึงใส่ขาสั้นแล้วเสือกขึ้นสูงไข่โผล่ครับ เจ็บนิดนึง
จิก้ายุ่นนะครับน่าจะเป็นรถประกอบนอกนะครับคันนี้
เข้ามาทำอะไรกันเยอะแยะ
โอ้โหขอบตัดล้อ
นี่พลังนี่คือพลังของรถเคลื่อนที่ไง
โคตรโหด
รถบรรทุกไม่ทิ้งกัน บ้านเด็กไม่อยู่
เน้นยุ่นแท้นะครับผมคันนี้
เอามาดูที่
บางคนหลังยังหลังเก๋งยังเป็นเจ็ตเลยนะครับบางคนข้างล่าง บอกเลยว่าแพงค่อนข้างแพงเลยนะครับ
วิบากยังก็ไม่ไป ไปมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมึงดูตะวุฒเสื้อน้ำเงิน เดี๋ยวเขาไปแอบจ้างรถติดลมอยู่ตรงนู้นแล้วก็อัด
ของจริงครับคันนี้ กำนันตีหน่วยดีเซลรถแปดริ้วเหมือนกันนะครับผมคันนี้
นี่ไม่ได้มาดู รถแข่งนะมารอดูพี่ตี้ น้องแบงค์เลยพี่วุฒิดำดินอันนี้โอ้หลายเลยครับเรื่องดังๆของรถบรรทุก
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
SDT มายัง AD NDT.